โรงเรียน chalermPhraKiat หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ จัดตั้งสถานศึกษาขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยบริษัทบางใหญ่เรียลเอสเตท จำกัด โดยนายสายัณห์ มั่นเหมาะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ มีความประสงค์ที่จะจัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาและอนุบาลขึ้น ภายในพื้นที่โครงการบางใหญ่ซิตี้ ซึ่งโรงเรียน chalermPhraKiat ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ หก ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ มีเนื้อที่ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา เขตพื้นที่บริการ หมู่ หก หมู่ เจ็ด ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี มีอาคารเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ อาคารเรียน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หลักสูตร ในชั้นเรียนปกติ มีการจัดการเรียนการสอนใน สอง หลักสูตร คือ หลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรประถมศึกษา และห้องเรียนพิเศษ หนึ่ง หลักสูตร คือ หลักสูตร Intensive English Program ในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้น สาม หลักสูตร ผู้อุปการะโรงเรียน พระครูกิตติวิริยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดราษฎร์ประคองธรรม บริหารงานโดย นางสาวสุกัญญา พึ่งรุ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางหัตถยา สงวนพงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสำเริงยิ้มดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า คน สีประจำโรงเรียน ฟ้าม่วง วิสัยทัศน์ โรงเรียน chalermPhraKiat หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เป็นโรงเรียนยอดนิยมของจังหวัดนนทบุรี สร้างเสริมความรู้ คุณธรรม จริยธรรมผู้เรียน ด้วยกระบวนการลูกเสือ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ และมีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อัตลักษณ์ รอบรู้วิชาการ สร้างสรรค์กิจกรรม คุณธรรมนำชีวิต เอกลักษณ์ วินัยสร้างได้ด้วยกระบวนการลูกเสือ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้สรุปผลการจัดกิจกรรมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้ง ห้า ด้าน จากเกณฑ์การประเมิน เพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณภาพนักเรียน มีกระบวนการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนการสอน ผ่านกระบวนการการเรียนรู้ Active Learning ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการลงมือทำด้วยตนเอง ส่งผลให้ผลการทดสอบ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โดยโรงเรียนได้จัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการพัฒนาการอ่านและการเขียน โครงการห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ในด้านการอ่านและการเขียน ได้ดำเนินการวัดและประเมินผล จากแบบทดสอบปีละสี่ครั้ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ทำการทดสอบเพียงสองครั้ง เนื่องจากเกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เติบโต เต็มตามศักยภาพ ตามวัยเรียน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยคำนึงถึงการพัฒนาทักษะชีวิต ผู้เรียนจะได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถ นักเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง ร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับชาติอย่างต่อเนื่องทุกปี อาทิเช่น รางวัลการแข่งขัน การสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น โคมิกสตริป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันทักษะทางด้านดนตรีไทย เช่น การแข่งขันเดี่ยวจะเข้ เดี่ยวซอด้วง เดี่ยวซออู้ การแข่งขันปี่พาทย์ไม้นวม และการแข่งขันมารยาทไทยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ตามที่สถานศึกษากำหนด โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยเน้นให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม และกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของโรงเรียนและชุมชน ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ ได้แก่ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ด้วยกิจกรรมวันสำคัญ มีการจัดค่ายคุณธรรม โครงการส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน ผ่านกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียน และการแข่งขันกีฬาภายนอกโรงเรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ มีการคัดแยกขยะเพื่อนำขยะไปขาย และเปลี่ยนเป็นรายได้ของนักเรียน ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนมีการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อนของสถานศึกษา ร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและชุมชน และนำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้ตอบสนองตามความต้องการและเหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียน มีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นการประเมินและการวิจัย เพื่อนำผลมาประกอบการพิจารณา ปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษา ให้เหมาะสม สอดคล้องกับผู้เรียน และความต้องการของผู้ปกครอง อีกทั้งยังมีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน และการประกันคุณภาพภายนอก จากสมส อย่างเป็นระบบ การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน การจัดการเรียนรู้ เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เสริมสร้างให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึก ของการทำประโยชน์เพื่อสังคม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยผ่านกิจกรรมการแนะแนว กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และการจัดการสื่อเทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา รวมถึงการทำการศึกษา วิเคราะห์ ความต้องการ โรงเรียนมีการจัดหาสื่อเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียน โรงเรียนมีระบบการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลมาอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์ก่อนนำมาใช้ด้วยวิธีการประเมินผลที่หลากหลาย ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น ผลการประเมินการอ่านคิด วิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนทุกคนอยู่ในระดับผ่านเกณฑ์ ดีและดีเยี่ยม ผลการประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอยู่ในเกณฑ์ผ่านทุกคน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกรายวิชาสูงขึ้น มีการรายงานผลให้ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ส่งผลให้ผู้ปกครองเกิดความพึงพอใจ ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ มีความรับผิดชอบ และแสดงจุดยืนในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีการวางแผนติดตามงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนา ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความเป็นประชาธิปไตย สามารถบริหารและจัดการสถานศึกษา ให้มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ชัด บริหารงานโดยใช้นวัตกรรม ระบบการบริหารจัดการในรูปแบบเฉลิมโมเดล ซึ่งเป็นการบริหารจัดการระบบคุณภาพที่ได้แนวคิดและหลักการของการบริหารโดยใช้วงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ บริหารจัดการศึกษา โดยใช้หลักการ ทฤษฎี ในการบริหารงานแบบรอบด้าน ได้แก่ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เน้นการทำงานเป็นระบบ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ใช้ฐานความรู้ และข้อมูลสารสนเทศที่เชื่อถือได้ ในการวางแผนบริหารจัดการ ไม่แปลกแยกจากชุมชน จนเกิดเป็นวัฒนธรรมขององค์กร เกิดประโยชน์ในวงกว้าง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจทุกคน ยึดเป้าหมายความสำเร็จร่วมกัน ทำให้โครงการกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนดำเนินการประสบผลสำเร็จ เกิดเป็นความภาคภูมิใจ ในความสำเร็จ ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลคุรุสดุดีด้านผู้บริหาร รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลผู้บริหารส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รางวัลนวัตกรรมสร้างคนดี อีกทั้งยังมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ จัดทำโครงการการบริหารงานตามหลักการกระจายอำนาจ การจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติราชการประจำปี และมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง มีการจัดหาสื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ใช้และพัฒนาระบบการจัดการสถานศึกษาแบบออนไลน์ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนำระบบออนไลน์ที่โรงเรียนพัฒนาขึ้นเอง เพื่อใช้ในการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการแนะแนว มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ โดยคำนึงถึงความปลอดภัย ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมของนักเรียน ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการออกแบบการเรียนรู้ โดยใช้ข้อมูลการวิเคราะห์นักเรียน และความเข้าใจของนักเรียนรายบุคคล มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับผู้เรียนด้วยวิธีการที่เหมาะสม ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร เพื่อการศึกษาอย่างเปิดกว้าง มีการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการกลุ่มและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน โดยโรงเรียนมีระบบการจัดการสอน ซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน และเพิ่มศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ และมีการส่งเสริมให้แก่นักเรียนที่ต้องการเรียนเพิ่มเติมเป็นรายบุคคล โดยจัดให้มีโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพื่อส่งเสริมความสามารถของนักเรียน และสนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ ด้านที่ห้า ความดีเด่นของสถานศึกษา จากการบริหารงานโดยใช้นวัตกรรม ระบบการบริหารจัดการในรูปแบบเฉลิมโมเดล ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ โดยแบ่งรางวัลตามกลุ่มงานบริหารดังนี้ งานบริหารวิชาการได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง รางวัลโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รางวัลห้องสมุดมีชีวิต ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบเอ็ด นักเรียนมีผลสอบ เอ็น ที และ โอเน็ต เต็มร้อย งานบริหารการเงิน ทางโรงเรียนได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนในโครงการ โรงเรียนพึ่งพาตนเองเพื่อการพัฒนา อี ดี เอฟ จากอีเกีย โรงเรียนได้เขียนเสนอโครงการ เพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนในการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ จากสำนักงานลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน งานบริหารงานบุคคล ด้านผู้บริหาร ได้รับรางวัลคุรุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลผู้บริหารส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านครู ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ได้แก่คุณครูปิยพร ลิ้มขจรเดช รางวัลหนึ่งหมื่นครุชนคนคุณธรรม ด้านครูผู้สอน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ คุณครูจำรูญศรีประเสริฐนู และคุณครูแสงดาวพรหมมาศ รางวัลครูบูรณาการทักษะชีวิต ได้แก่ คุณครูแสงดาวพรหมมาศ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านครูผู้สอน ระดับดีเยี่ยม ได้แก่ คุณครูมณฑาปิยะธำรงชัย และคุณครูจิดาภาผิวผ่อง รางวัลครูยอดนักอ่านระดับประเทศ ได้แก่ คุณครูรัตดารามกรมณี รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ได้แก่ คุณครูบุปผาวิรุณพันธ์ และคุณครูธนชัยมหมัด รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข งานบริหารงานทั่วไป ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลนักเรียนไทยสุขภาพดีระดับประเทศ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับภาคกลาง รางวัลยุวกาชาดต้นแบบระดับจังหวัด โรงเรียน chalermPhraKiat หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการวางแผนและกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามวิสัยทัศน์และพันธกิจ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนสืบต่อไป